สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงไว Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาได้ที่ user Boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับเรามาดูกัน ไพ่ใบแรกของตัวตนของตัวคุณนะครับได้ไพ่ The Wheel of Fortune แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Cups เป็น Page of Wands Nine of Swords Seven of Swords นะครับ Nine of Pentacles The Hermit Ten of Wands The Chariot ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ไพ่ Three of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับได้ Queen of Pentacles นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของคุณได้ไพ่10ถ้วยเลยทีเดียว ชาวเมษลัคนาเมษค่อนข้างดีมากเลยไพ่ตัวตนเป็น10ถ้วยแปลว่าช่วงนี้นะครับชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่นในครอบครัวการเจอกันนะครับกับญาติพี่น้องการพบปะสังสรรค์กับคนในครอบครัวมากขึ้นมีความรู้สึกเบิกบานใจมีความรู้สึกอิ่มเอมเปรมใจนะครับมากขึ้น แต่อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้างในเรื่องของความรู้สึกแต่สุดท้ายคุณจะมีความสุขได้ถ้าคุณรู้จักปล่อยวางอย่างที่ไพ่แนะนำนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำต่อไปเนาะเพราะมันยังมีไพ่ในเรื่องของความเป็นเนกาทีฟบ้างอันนี้คุณก็ต้องพยายามปล่อยวางถ้าตัวคุณเองพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองมากขึ้นหรือพยายามเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นใส่ใจกับคนรอบข้างมากขึ้นคุณก็จะมีความสุขความสมหวังมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักมันก็จะมีโอกาสของการลงตัวได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน10ถ้วยเนี่ยแปลว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตครอบครัวของคุณจะมีความสุขความสมหวังจะมีการผลักดันให้กับตัวคุณนั้นได้ประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดีต่อใจให้กับตัวคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษได้ยินแล้วพยายามเปิดรับพลังงานนะครับรับพลังงานด้านบวกไปเยอะๆแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังที่คุณนั้นควรจะได้รับนะครับทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าอุปสรรคและปัญหาที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อที่จะได้เจอ10ถ้วย อุปสรรคปัญหาของตัวคุณเองนะครับอาจจะมีความเหนื่อยยากมีความรู้สึกลำบากบ้างในเรื่องของภาวะการงานอาจจะมีการแบกภาระมีการเหนื่อยมีการหนักบ้างแต่การเหนื่อยการหนักของคุณเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวคุณเองนะครับอยากจะมีความสุขนะครับกับการที่จะมีครอบครัวเป็นหลักเป็นแหล่งเห็นไหมความปรารถนาของคุณคือต้องการจะสร้างครอบครัวต้องการที่จะมีการมีหลักปักฐานถูกไหมมันก็ต้องเหนื่อยกับการทำงานมันก็ต้องทำแบบงานเยอะหน่อยรับผิดชอบงานเยอะหน่อยอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติที่คุณจะต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษก็อย่าไปยึดติดว่าโอ้ยเดือนนี้เหนื่อยอีกแล้ว คือจริงๆแล้วมันเหนื่อยก็จริงแต่คุณจะได้รับผลลัพธ์10ไม้เนี่ยคือไพ่กลางๆไม่ใช่ไพ่เสียนะครับไพ่กลางๆแปลว่าคุณอาจจะเหนื่อยคุณอาจจะหนักคุณอาจจะแบกภาระในช่วงแรกแต่พอมันมีผลลัพธ์ที่ดีปุ๊บโอเคทุกอย่างมันเซ็ตตัวแล้วคุณก็จะมีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย10ไม้หมายถึงลำบากก่อนแล้วจะสบายภายหลังมันแปลว่าคุณจะสามารถสร้างหลักปักฐานมีสิ่งที่ดีต่อชีวิตของคุณได้ดังนั้นคุณอาจจะเหนื่อยบ้างท้อบ้างหรือมีภาระที่ต้องแบกรับบ้างอย่างในดวงชะตามีดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนการงานเบียนกันกับลัคนาแต่เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีมันแปลว่าการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความ เขาเรียกว่ามีความเจริญเติบโตไปข้างหน้าเห็นไหมครับเนี่ยเป็นการที่เหมือนกับคนคนหนึ่งกำลังเดินขึ้นในทางลาดชันอะแล้วแบก10ไม้ไปด้วย10ไม้มันหมายถึงการที่เราอาจจะเหนื่อยกับการงานวิ่งเต้นหน่อยประมาณนั้นนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งจนเกินไปมีไพ่เด็กถือไม้มาปรากฏบางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยเกินไปท้อนะครับวิตกกังวลอยากจะมีการเริ่มงานใหม่นะครับอาจจะอยากออกไปทำงานที่อื่นเพราะว่างานนี้มันอาจจะดูเหนื่อยเหลือเกินหนักเหลือเกินนะครับหรืออาจจะแบบอยากจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงก็คือไพ่ The Chariot Chariot เนี่ยแปลว่าการเปลี่ยนแปลงแปลว่าการโยกย้ายนะครับหรือแปลว่าไปต่างถิ่นแดนไกลบางคนไม่ได้โยกย้ายแต่มีโอกาสที่จะไปอยู่ในเรื่องของการไปสัมมนาต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไปดูงานอะไรแบบนี้นะครับเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่ช่วงนี้จะอาจจะเดินทางบ่อยนิดนึงสำหรับชาวเมษนะครับเนาะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นภพเขาเรียกว่าเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนภพวินาศแล้วดาวเสาร์ที่เป็นดาวการงานเนี่ยส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงภพวินาศนั้นกับเรือนสุภะแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการเชงรูปแบบมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเห็นไหมไพ่ขึ้นมาสอดคล้องกับดวงดาวเลยนะครับแปลว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังกับการเปลี่ยนแปลงได้แต่คุณจะรู้สึกอึดอัดก่อนนะครับแบกภาระก่อนอึดอัดก่อนแล้วคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่อยๆนะครับเป็นค่อยๆไปเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นเด็กถือไม้เราควรจะต้องมีการปรับมีการเรียนรู้มีการเข้าใจ กับในเรื่องของการทำงานด้วยเพราะว่าบางทีแล้วเราจะเอาดั่งใจทุกอย่างมันคงเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำนะคนทำงานอิสระบางทีก็ต้องแบบเหมือนต้องตามใจลูกค้าอีกอ่ะมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับนะอย่างผมเนี่ยดูดวงเนี่ยดูเหมือนง่ายมากเลยวันๆอ่านแต่ไพ่โอ้โหอ่านซะจนแบบ วันหนึ่งเป็นเกือบ ประมาณ 80 คลิปประมาณนี้ต่อเดือนนะครับต้องทำ80 คลิปต่อเดือนแล้วต้องไปลง YouTube อีกตัดต่อทุกอย่างวุ่นวายมากนะครับวันหนึ่งแทบไม่มีเวลาพักเลยไหนจะรับงานในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวอีกนะครับมันเยอะมากเลยนะอยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับทุกงานทุกอาชีพไม่ง่ายนะบางทีลูกค้าก็กดดันคำตอบอะไรแบบนี้รู้สึกเหนื่อยนะบางครั้งนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายหมดซะทุกอย่างนะดังนั้นมันก็ต้องแบบมีแบ่งรับแบ่งสู้นะครับอะไรประมาณนี้เราก็ต้องค่อยๆเติบโตค่อยๆเรียนรู้ เด็กถือไม้หมายถึงการเรียนรู้หมายถึงการปรับรูปแบบมีไพ่ The Hermit มาด้วย Hermit แปลว่าบางทีเราก็ต้องมีการเรียนรู้มีการปรับรูปแบบมีการเข้าใจนะครับกับ moment กับหลายๆอย่างที่เรากำลังแบบทำอยู่ เราทำอะไรอยู่เราควรเรียนรู้เราควรที่จะต้องเพิ่มเติมศักยภาพของตัวคุณเองให้มากขึ้นนะครับแล้วตัวคุณเองจะเข้าใจในกับ สิ่งที่เราทำมากขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคคุณสามารถแก้ไขได้จากไพ่ The Hermit Hermit แปลว่าการใช้สติปัญญานะครับดาวพฤหัสบดีภพวินาศ ของราศีเมษเนี่ยแปลว่ามันจะเป็นการเคลียร์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ที่ดีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะประมาณนี้อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้น Nine of Swords อันนี้แหละเป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะคือ Nine of Swords คือความรู้สึกแบบมืดแปดด้านส่วน Seven of Swords คืออาจจะมีถูกทำอะไรไม่ชัดเจนลับหลังนะครับคุณเลยอาจจะมีการที่อยากจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เหนื่อยแบกภาระมานานแล้วนะในองค์กรสิ่งต่างๆคุณเลยรู้สึกว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นหนทางที่อยากจะอยู่ต่อหรืออาจจะรู้สึกเหมือนต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างเกินไปแถมก็มีคนมากระแซะมีคนมา discredit มีคนมาแบบทำอะไรลับหลังกับคุณอะ ทำให้เกิดคุณแบบมีความรู้สึกแบบหงุดหงิดใจมีความรู้สึกแบบทำอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่โอเคกับการที่เราจะรู้สึกนะครับแล้วก็มันหมด passion แล้วอะ เราต้องพยายามเติมเต็ม passion ของตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงนะ Page of Wands คือหมายถึงคุณต้องพยายามเติม passion ของตัวเองขึ้นมา บางทีแล้วการทำงานบางทีมันเหนื่อยคุณผมก็เข้าใจนะครับการทำอะไรที่มันเป็น routine การทำอะไรที่มันเป็นงานซ้ำๆนะครับเดิมๆมันก็รู้สึกเบื่อหน่ายอย่างผมอ่านไพ่เนี่ยอ่านแต่ไพ่อ่านแต่ไพ่ทั้งวันทั้งคืนอ่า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 นแล้วก็รับดูดวงก็ดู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  365 วันผมทำน่ะ งานน่ะนะครับ 360 กว่าวัน ก็คือพูดง่ายๆหยุดไม่ถึง 5 วันต่อปีอะนะครับ ดีไม่ดีไม่ถึงเลย ดีไม่ทีหยุดแค่วัน 2 วันเองที่หยุดน่ะนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกแบบเหมือนทำมากมันก็เหนื่อยนะ แต่ไม่ทำก็รู้สึกเหมือนอยากทำเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็รู้สึกเบื่อๆอยากๆเนาะ เราก็ต้องเติม passion เติมความรู้สึกดีๆ เราควรจะต้องผ่อนคลาย เราควรจะต้อง relax มากขึ้นหน่อยอีกนิดนึง เพราะบางทีเราก็แบบซีเรียสจริงจังนะครับ หรือว่าเรารู้สึกเหมือนแบบเราจะไปต่อดีไหมกับงานนี้ หรือเราควรจะหางานใหม่ดี หรือเราควรจะทำยังไงต่อเนี่ย เราต้องมีกลยุทธ์ มีการวางแผน ไพ่ใบนี้หมายถึงการวางแผนก็ได้นะครับ ถ้า7ดาบในทางที่ดีแปลว่าเรามีกลยุทธ์ในการวางแผนที่จะไปต่อนะครับ หรือไปทำงานที่อื่นเนี่ย เราก็ต้องมีกลยุทธ์วางไว้ก่อนว่าเราควรจะไปไหนต่อไป แล้วจะต้องวางแผนการอย่างไรต่อการรับมือนะครับ ต่อในเรื่องของการทำงาน เพราะช่วงนี้วิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ถดถอย มันเกิดน่าจะใกล้จะถึงภาวะถดถอยแล้วนะของโลกเนาะ เพราะว่าเงินเฟ้อก็เยอะนะ GDP ต่างๆ การตกงานการว่างงานก็เยอะขึ้น ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ แต่ว่าคุณก็จะมีโชคมีลาภอยู่ เพราะว่าคุณอาจจะแบบใครที่เปลี่ยนงานเนาะ มีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่นะครับ เพราะว่ามีวงล้อแห่งโชคลาภมาแล้ว วงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสจะมีณเมตตาที่แบบ มีคนคอยช่วยเหลือแล้วกันเนาะ แล้วก็ดีลกับใครก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น เพราะดาว วินาศกับดาวสุภะเนี่ยเขาเป็นเกษตรบดีแปลว่าการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ รับกระแสสัมพันธ์จากดาวการงานเข้าไปอีก มันก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการเชงรูปแบบร้ายก่อนแล้วดีภายหลัง แล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็โอเคมากขึ้น สามเหรียญคือการได้รับโอกาสนะครับ วงล้อแห่งโชคลาภคือคิวทองของคุณนะครับ สิ่งที่คุณนั้นคาดหวัง สิ่งที่คุณนั้นปรารถนามันก็เป็นจริงแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ใครที่ยังตกผลึกไม่ได้ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้าง ภาวะการเงินนะครับ ขึ้นไพ่สามเหรียญ สามเหรียญแปลว่าคุณเองนะครับ อาจจะมีการดิวนะครับ กับในเรื่องของการปิดจ็อบดิวงานได้ดีขึ้น มียอดรายได้ต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้น พัฒนานะครับ จากไพ่สามเหรียญเนี่ยขึ้นไปเป็นไพ่ใบนี้เลย 9เหรียญ9เหรียญนี่เยอะมากเลยนะครับ แปลว่าแบบมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณแล้ว อิทธิพลใต้ไพ่ได้ราชินีถือเหรียญอีกต่างหาก แปลว่าชาวเมษลัคนาเมษค่อนข้างปังมากกับในเรื่องของการเงินนะครับ ปังแปลว่าดีมากอะครับ นะ แปลว่ามีโอกาสที่จะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของภาวะการเงิน การเงินนี่เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำ เข้ามาแบบ รัวๆนะแต่ว่าคุณก็ต้องขยันก็ต้องอดทนบางคนต้องทำ OT เพิ่มเติมบางคนต้องพยายามเปิดล่วงเวลาพยายามทำอะไรที่มันแบบเยอะขึ้นนิดนึงอ่ะแล้วคุณจะได้เงินเก็บเงินก้อนเงินอะไรแบบเนี้ยเยอะขึ้นการเงินค่อนข้างแบบอู้ฟู่มากเลยเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับดังนั้นก็ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับก็โอเคก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเดี๋ยวก็จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นพัฒนาและเติบโตเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่มันรู้สึกว่ายังขัดทางค่อยๆคิดค่อยๆทำไปแล้วคุณจะหาทางออกได้จากไพ่ The Hermit ทีนี้เรามาดูโชคลาภกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษขอไพ่โชคลาภให้กับชาวเมษด้วยนะครับ คิงถือดาบ The Lover นะครับ แล้วก็ The Chariot The Chariot มาอีกหนึ่งใบเนาะเหมือนกันเลยแสดงว่าคุณอาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางไกลนะครับหรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยมักจะแสวงหาอะไรแล้วมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีโชคมีลาภดีนะครับจากไพ่ The Chariot เนาะแล้วก็ไพ่ The Lover แปลว่ามีโอกาสที่จะมีพันธมิตรหุ้นส่วนต่างๆมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีและมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็คอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนให้กับตัวคุณเองมากขึ้นเนาะจากคิงถือดาบบางทีเขาอาจจะให้โอกาสให้สิ่งดีๆกับตัวคุณมากขึ้นไพ่3ใบนี้ถามว่ามีโอกาสถูกลาภลอยไหมโอกาสอาจจะมีบ้างแต่ว่าก็น้อยนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามบริหารความเสี่ยงด้วยสำหรับบางคนนะเพราะว่า The Lover นะครับกับคิงถือดาบบางทีเนี่ยก็อาจจะต้องเหมือนใช้พิเคราะห์พิจารณานิดนึงกับในเรื่องของการที่จะต้องแบบซื้อนะครับบางคนอาจจะมีลาภลอยกับในเรื่องของคนที่เป็นแฝดนะครับอาจจะมีลาภลอยจากคนที่เป็นแฝดนะลองไปหาดูว่าคนที่เป็นแฝดเนี่ยที่คุณรู้จักอาจจะมีอายุนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งที่ทำให้เป็นเลขนำโชคของคุณนะครับหรืออาจจะเป็นเลขที่ทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้ครับเลขที่บ้านหรือทะเบียนรถแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีการถูกรางวัลได้บ้างแต่ว่าอยากจะบอกนิดนึงว่าไพ่มันไม่ได้สวยขนาดที่แบบว่า9เหรียญ10เหรียญแบบนี้แต่ว่าในสำหรับตรงนี้ก็แปลว่าอาจจะมีโอกาสของการถูกรางวัลได้บ้างเล็กๆน้อยๆก็เสี่ยงเอาแต่พอดีนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ